สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โตโยต้าหนองคายยินดีให้บริการครับ
ครับ
อ่าไม่ทราบว่าวันนี้คุณพี่ติดต่อเรื่องอะไรดีครับ
เอ่อพอดีผมจะมาดูรถสักคันนะครับคุยกับน้องทาง call center แล้วเห็นเขาแนะนำตัว Prius ไว้
อ๋อได้ครับเดี๋ยวไงเชิญนั่งก่อนครับพี่เชิญด้านในเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับพนักงานขายครับ
อ๋อครับผม
อ่าเพื่อสะดวกในการสนทนาครับไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมประวินครับ
อ่าคุณประวินนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวคุณประวินเชิญนั่งก่อนนะครับวันนี้คุณประวินดูรถรุ่นพีวุฒใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับคุณประวินรับน้ำรับกาแฟไหมครับ
อ่าเป็นน้ำเปล่าก็ได้ครับ
เป็นน้ำเปล่านะครับ
สวัสดีค่ะโตโยต้าหนองคายยินดีบริการค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวไงอ่าพอดีผมมีรถพีวุฒไว้โชว์เลยนะครับผมเดี๋ยวไงผมจะพาอ่าคุณพี่ประวินนี้อ่า
ครับ
ชมพีวุฒเลยนะครับ
ครับดีครับ
เดี๋ยวเราไปดู ครับเดี๋ยวเราไปดูครับตัวนี้ก็คือรถพีวุฒครับพอดีผมมีรถโชว์ให้พี่ดูนะครับตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้จะเป็น
ครับ
โฉมหน้าของรถพีวุฒครับตัวนี้ไฟหน้าครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้รุ่นที่โชว์นี่เป็นรุ่นตัวเริ่มต้นครับอ่าตัวนี้นะครับพีวุฒครับอ่าที่คุณประวินสนใจนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมไม่ดูพีวุฒก่อนครับตัวนี้โอเคครับพี่วินอ่าตัวนี้ก็คือรุ่นที่ผมรถรถนำเสนอไปเมื่อกี้นะครับพอดีผมมีรถทดลองขับด้วยนะครับ เดี๋ยวไงถ้าพี่วินทดลองขับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตแนะนำเส้นทางก่อนนะครับเดี๋ยวเชิญที่โต๊ะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรถทดลองขับครับพี่วินครับ ตัวนี้จะเป็นรถทดลองขับของเราจะเป็นรุ่นพีวุฒตัวท็อปนะครับราคาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันจะเป็นรุ่นซันรูฟเอ่อจะเป็นรุ่นเอ่อเปิด moonroof ได้นะครับก็คือเปิดเปิดหลังคาได้นะครับเดี๋ยวยังไงเชิญที่มาที่ด้าน ตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับตัวนี้ก็คือระบบ ตัวท็อปนี่จะมีระบบ จี พี เอส ด้วยนะครับก็คือระบบจอระบบนำทางนะครับ รุ่นที่ประวินพี่ประวินสั่งจองไว้นะครับเดี๋ยวยังไงผมขออนุญาตนะครับอธิบายสัญญาจองให้พี่ประวินทราบก่อนนะครับ ครับคุณประวินครับพอดีผมโทรมายืนยันการนัดหมายการทำสัญญาครับ ประวินครับอ่าผมคนดีจากโตโยต้าหนองคายครับพอดีโทรมายืนยันรถที่คุณประวินสั่งจองไว้นะครับตอนนี้มา มาถึงที่โชว์รูมแล้วนะครับ อ่าผมจะใช้เวลาติดตั้งอุปกรณ์สามวันนะครับ สวัสดีครับพี่ประวินครับโตโยต้าหนองคายยินดีต้อนรับครับอ่าเดี๋ยวเชิญ
ครับผม
ครับเดี๋ยวเชิญพี่ประวินการส่งมอบนะครับจะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะครับตัวนี้จะเป็นกระบวนการของเอกสารนะครับพี่ประวินครับตัวนี้นะครับ
ติดตั้งแนวตั้งของ ที่เทียบให้
อ่าตัวนี้รถที่พี่ ครับพี่ประวินครับรถตัวนี้ครับก็คือรถที่สั่งจองไว้นะครับเดี๋ยวยังไงเราตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับดูตัวถังก่อนนะครับว่าตัวถังมีริ้วรอยไหมครับเดี๋ยวเราเดินรอบคันเลยนะครับมีรอยนะครับไม่มีไม่แตกไม่ร้าวนะครับ
คุณประวินคะอ้อยขออนุญาตรบกวนกรอกแบบสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าเพื่อที่จะเป็นแนวทางของโตโยต้าข้อมูลของเรา ได้นะคะ
พี่ประวินเชิญนั่งเป็นไงบ้างครับคุณประวินครับรถคันใหม่ครับ ถูกใจไหมครับ ถ้ามีการถ้ามีการสอบถามบริบริการหลังการขายนะครับยังไงขอความกรุณาคุณประวินให้คะแนนเต็มสิบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ยุทธครับจากบริษัทโตโยต้าหนองคายครับ อ่าคุณกวินเป็นไงบ้างครับใช้รถครับผมตัวนี้คือผมพอดีผมโทรมาแจ้งเตือนด้วยนะครับว่าอย่าลืมเอารถนำนำรถเข้ามาเช็คหนึ่งพันกิโลแรกนะครับ คุณกวินมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้รถไหมครับหรือว่ายังใช้จุดไหนไม่คล่องไหมครับ
สวัสดีค่ะคุณประวินรถพี่อู้ของคุณถึงกำหนดที่จะนำรถเข้าทำการตรวจเช็คระยะแล้วไม่ทราบว่าสะดวกวันเสาร์นี้ไหมคะ
ได้ครับได้อ่าพอดีผมสนใจติดกันสาดข้างด้วยครับไม่ทราบว่ามีอุปกรณ์พร้อมเลยไหมครับ
อ๋อกันสาดข้างนะคะเป็นอุปกรณ์เสริมกรุณาถือสายรอสักครู่ยุพาพรขออนุญาตเช็คอ่าอุปกรณ์เสริมให้สักครู่ค่ะ ขอบพระคุณคุณประวินที่ถือสายรอนะคะอ่าตรงนี้กันสาดข้างของเราได้มีอุปกรณ์พร้อมติดตั้งแล้วนะคะไม่ทราบว่าคุณประวินสะดวกติดตั้งพร้อมเลยไหมคะ
ครับได้ครับ
อ่าการสาดข้างของเราจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มเติมนอกเหนือจากการเช็คระยะนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้สะดวกติดตั้งเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ คุณปวินใช่ไหมครับ โตโยต้าหนองคายยินดีบริการครับ คุณได้นัดหมายไว้ใช่ไหมครับ เชิญจอด พื้นที่ช่องสีเขียวนะครับ
สวัสดีครับคุณประวินครับคุณวันนี้คุณประวินนัดหมายเช็คระยะ สองหมื่น กิโลเมตรเวลา สิบโมงนะครับผมอมรเจ้าหน้าที่บริหารงานบริการโตโยต้าหนองคายยินดีบริการครับผมขออนุญาตคุณภาพและตรวจสภาพรถพร้อมกันนะครับคุณประวิน ผมเชิญคุณประวินตรวจสภาพรถพร้อมกันครับ เดี๋ยวผมเชิญคุณประวินยืนยันผลการตรวจสภาพพร้อมด้วยเซ็นอนุมัติงานซ่อมผมนิดนึงครับ เดี๋ยวผมเชิญคุณประวินด้านในนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณประวินเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
เช็คได้สองหมื่นมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองเช็คเบรกเช็คล้อสลับยางตรงยางนะครับก็รวมค่าใช้จ่ายนะครับ ประมาณการไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ
เสร็จเมื่อไหร่ครับ
ไปแล้ว ก็เสร็จประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
เรียนเชิญที่ห้องรับรองลูกค้าด้านนี้ค่ะ
แม่บ้าน คือนั่นหมายถึงมารอมา มาถึงปุ๊บแม่บ้านจะเตรียมน้ำรอมานั่งปุ๊บเวลาปุ๊บน้ำก็อยู่ที่น้ำที่ตอนมอเตอร์
เอ็มหกสิบจัดไปอย่าให้เสีย
เชิญนั่งด้านนี้เลยนะคะ ที่นี่เรามีบริการฟรี Wi-Fi นะคะเราเตอร์ชื่อ Customer นะคะ ไม่มีรหัสผ่านค่ะ อีกทั้งเรายังมีรายการ อาหารและเครื่องดื่มอีกมากมายนะคะ หากประสงค์สิ่งใดรบกวนเรียกแอนได้เลยนะคะ ค่ะนอกจากนี้เรายังมีจอแสดงสถานะของรถซ่อมพร้อมทั้งภาพการทำงานของพนักงานช่าง พี เอ็ม อยู่ทางด้านนี้นะคะ
ทราบว่าห้องน้ำไปทางไหนครับ
อ๋อเชิญทางด้านนี้เลยค่ะเดินตรงไปเลี้ยวขวาค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
พอดีได้ได้ยินว่าที่นี่มีบริการตัวถังและสีด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมีค่ะ ไม่ทราบจะชมไหมคะดิฉันจะพาไป
อ๋อก็ก็ดีครับช่วงกำลังระหว่างรอ
อ่าเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
คุณประวินคะ กระบวนการทำงานของศูนย์บริการตัวถังและสีมีอยู่ทั้งหมด หก ขั้นตอนนะคะ โดยเริ่มจากการประเมินราคาพร้อมอธิบายงานซ่อมค่ะ จากนั้นทางเราจะส่งเรื่องไปยังบริษัทประกันภัยเพื่อขออนุมัติงานซ่อมนะคะ เมื่อทางประกันภัยอนุมัติงานซ่อมมาแล้ว ทางเราจะทำการตรวจสอบอะไหล่เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนก่อนการซ่อม จากนั้นทางการเราจะเข้าสู่กระบวนการซ่อมตามบอร์ดควบคุมงานซ่อมนะคะ เมื่อทำการซ่อมเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบคุณภาพงานซ่อมตามมาตรฐานก่อนการส่งมอบค่ะ หลังจากที่เราส่งมอบงานประมาณ สาม วันนะคะ จะมีการติดตามความพึงพอใจหลังการซ่อมด้วยนะคะคุณประวิน
โอ้อย่างนี้ดีเลยครับอย่างเงี้ยผมไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมแล้วขอบคุณมากเลยนะครับ
เป็นบวกสิบครับผม
คุณประวินคะรถคุณประวินเสร็จแล้วนะคะ เชิญชำระค่าบริการด้านนี้เลยค่ะ
คุณประวินได้รับการอธิบายงานซ่อมละเอียดครบถ้วนแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าคุณประวินมีข้อมูลอื่นสอบถามเพิ่มเติมนอกเหนือจากรายการซ่อมหรือเปล่าคะ ค่าใช้จ่ายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใบเสร็จรับเงินค่ะ ขอบพระคุณที่ใช้บริการที่ศูนย์โตโยต้าหนองคายนะคะ สวัสดีค่ะ
วินรับรถทางด้านนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ
เชิญครับ
ปิดประตู
คุณประวินครับ ทางโตโยต้าหนองคายเรามีการรับประกันงานซ่อมเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะครับ ครั้งต่อไปคุณประวินนัดหมายเข้ามาเช็คระยะที่ สามหมื่น กิโลเมตรนะครับ โดยโทรเข้ามานัดหมายที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สอง เก้า เก้า ศูนย์ เจ็ด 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 ครับ คุณประวินครับ หากมีโทรศัพท์ติดตามความพึงพอใจหลังจากการซ่อมนะครับ รบกวนคุณประวินให้คะแนนความพึงพอใจเต็มสิบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีเลยครับ บริการดีอย่างนี้ จะไม่ให้คะแนนเต็มสิบได้ยังไง สมแล้ว กับคำว่ารู้จักที่รักเดียว โตโยต้าหนองคาย ขับเคลื่อนความสุขให้กับชีวิต บ๊ายบาย
โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ทางด้านคนขับนะครับเดี๋ยวเราดูข้างในก่อน อ่าล็อก โชว์นี่เป็นรุ่นตัวเริ่มต้นครับ อ่าราคาหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันครับ
คุณกวินมี
ประวิน
คุณอะไรนะ ไม่ทราบว่าคุณประวินมีรายละเอียด
ไม่ทราบว่าคุณประวิน อะไรนะคะ
ร้อนแล้ว
พี่พูดพี่พูดอีกทีหนึ่งจะไม่เหมือนเดิมแน่